สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาต้มยำปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องเทศลงไปก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย ต้มปลานิลใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ เมนู โอ้ย หมู่เพิ่นว่า โอ้ย มักหลายเพิ่นว่า เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครัวบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ พอหม้อเดือดแล้ว เฮาก็เอาปลาลงเนาะพี่น้อง โอ้ คือลงแฮงเลยเนาะ สาวลาวใต้เขาเนาะ เฮาก็ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือเนาะพี่น้องเนาะ พอสุกแล้วเฮาก็เอาผักกะแยงใส่ลงพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้อง อู้ น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ไปเด้อ ไปกินข้าวกับสาวลาวใต้เด้อพี่น้อง กับต้มยำปลานิลใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ เสียงก็ดังๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตักเด้อ กินกับหมู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเด้อพี่น้อง กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้มยำปลานิลใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ตักสองถ้วยเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าจะสิบ่ได้ตักหลายเทื่อเพิ่นว่า ทีมงานว่า ມາກິນເຂົ້າກັບທີມງານສາວລາວໃຕ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າຊິແຊບສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍເຮັດແຈ່ວກັບອັນນັ້ນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຈ່ວຕາແດງເດີພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບທີມງານສາວລາວໃຕ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວລາວໃຕ້ກໍຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.